สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทยใช้แบบฝึกทักษะภาษานะคะ เปิดหน้า แปดสิบหก ค่ะ หน้านี้ยังเป็นแบบฝึกหลังจากเราเรียนบทที่ หก จากหนังสือภาษาพาทีแล้วนะคะ ในหน้านี้เขาให้เราฝึกอ่านคำและเขียนคำแทนภาพค่ะนักเรียน คำพวกนี้ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ คำว่ากล้วย หาง อ้อย งวง วงกลม หมู่บ้าน โรงเรียน ควานช้างและลูกช้างค่ะ ข้อความมีอยู่ว่า ลูกช้างหลายเชือกไป ไปที่ไหน ไปที่หมู่บ้านหรือโรงเรียน ดูรูปนะคะ แล้วก็เขียนลงไป ที่อยู่ท้าย อยู่ท้ายอะไร ท้ายหมู่บ้านหรือท้ายโรงเรียน เขียนไป ลูกช้างแต่ละเชือกมี มีอะไร คนนำหน้าจูงอยู่ ใครคะ เป็นควานช้างหรือเป็นลูกช้าง เอาเขียนลงไป เป็นผู้ฝึก วันนี้ลูกช้างเดินต่อแถวกัน ใช้อะไร ใช้อะไรคะ ใช้หางหรือใช้งวง ใช้จับ จับอะไรอีกคะ จับหางหรืองวง ช้างข้างหน้า แล้วเดินตามกันเป็น เป็นอะไร อ่า เขียนลงไป เมื่อฝึกจบ ใครคะ ได้กิน ได้กินอะไร แล้วก็ได้กินอะไร เป็นกำลังใจ หน้านี้ไม่ยากนะคะ แค่นักเรียนอ่านภาษาปาทีบทที่หกแล้วก็มาเขียนหรือว่าดูจากภาพเอาก็ได้นะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบเจ็ด หน้านี้ให้จับกลุ่มอาหารของช้างและคน นักเรียนดู มีอาหารช้าง อาหารช้างและคน หมายความว่ากินเหมือนกัน แล้วก็ช่องของคนนะคะ ดูรูปข้างล่างก่อน ดูเสร็จแล้วก็ไปเขียนเลย ดูเสร็จแล้วก็ไปเขียนเลย คำแรกคืออ้อย กล้วย สับปะรด ไผ่ ไผ่นี่ใครกินอ่ะลูก คนก็กินใช่ไหม คนนี่กินหน่อไม้นะลูกนะ คนไม่กินไผ่นะ หญ้า หญ้าคนกินไหม เออ หญ้าไม่กิน ช้างกินไหม เออ กิน ไข่ ไข่นี่ช้างกินไหม โอ้ ช้างไม่กิน ช้างไม่กินของคาวลูก ช้างกินแต่พืชหรือผลไม้นะคะ ปลาคนกินไหม เออ ช้างกินไหม อ่ะ ช้างไม่กิน ใบไม้ล่ะ คนกินไหม ใบไม้ที่คนกินก็คือเป็นยอดผักนะลูกนะ แต่ใบไม้ธรรมดาคนไม่กินนะคะ ต่อไปข้าวคนหรือช้างกิน เออ คนกินค่ะนักเรียน เขียนให้ถูกช่องนะคะ ต่อไปหน้าแปดสิบแปด หน้านี้ให้อ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างในบทที่หก แล้วเขียนเครื่องหมายบวกลงไปในสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็เขียนเครื่องหมายผิดในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องค่ะนักเรียน ข้อแรก ลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน จริงไหม คิดเอาเอง โรงเรียนอยู่หน้าหมู่บ้าน จริงไหม อยู่หน้าหรืออยู่ท้ายนักเรียน ถ้าไม่จริงก็กาผิด พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ จริงไหม อ่า ไป ถ้าไม่แน่ใจไปเปิดหนังสือพาทีแล้วก็กาให้ถูกนะคะ ใบโบกใช้งาจับหางช้าง จริงไหม ใช้งวงหรือใช้งานักเรียน อ่า ไปดูคำตอบเอาเอง ต่อไป ลูกช้างได้กินกล้วยและอ้อยเป็นกำลังใจ จริงไหม อืม แล้วก็ลูกช้างมีควานช้างคอยฝึก จริงไหม เออ นักเรียนกาให้ถูกนะ กาแค่เครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดนี่นะ นักเรียนไม่แน่ใจก็ไปเปิดหนังสือแล้วก็มากาอีกรอบนึงก็ได้ลูก วันนี้เรียนสามหน้านะลูกนะ หน้าแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด และแปดสิบแปดนะคะ เราเรียนกันไม่เยอะ โอเค สบายสบาย อ่า เมื่อใครทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อ ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ